Overact.
ครับ พวกเราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ กับสิ่งที่ทุกคนได้เห็น แล้วก็สิ่งที่พวกเราได้ทำลงไปนะครับ พวกเรารู้สึกผิดไปแล้วจริงๆนะครับ พวกเรารู้เท่าไม่ถึงการจริงอ่ะ
ครับ
อืม ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะจุดตรงนี้นะครับ ขอให้สังคมโปรดให้อภัยนะครับ แล้วก็ให้โอกาสพวกเราด้วย
ครั้งหน้าเราคงดูให้ดีขึ้นอย่างเงี้ย
พยายามจะทำให้ดีขึ้นนะครับ ยังไงต้องขอโทษคุณพ่อ คุณแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ญาติมิตร
เยอะไปแล้ว
อ๋อละ
เข้าคลิป
ก็สวัสดีครั้ง
ครับ
นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปอะไรครับ
คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเบื้องหลังครับ
เบื้องหลังของคลิป Pokemon GO
ใช่ ที่เราไป
นะฮะ ได้
collab มากับ my mate nate
My mate nate.
ก็จะมาพูดถึงการตัดต่อแล้วก็
Visual Effect
Visual Effect นะครับ หรือว่าที่อาจจะทุกคนรู้จักในชื่อสั้นๆว่า ซี จี
ครับ
นะครับ จริงๆ พวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจวางแผนว่าอาจจะแบบมีสอนไม่ได้สอนเนี่ยเชิงแชร์ความรู้แล้วกัน เพราะว่าจริงๆ พวกเราก็
ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าโอเค มีหลายๆคนที่ถามเข้ามา
ครับ
ว่าตัดต่อยังไงใช้โปรแกรมอะไรอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ขอเปิดคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยว่าโอเค เพราะว่าคลิปก่อนๆแล้วหน้านี้ เวลาเราทำเบื้องหลังก็จะไม่ได้พูดอะไร
ใช่ใช่
นะก็จะเริ่มจากคลิปนี้ว่าเราจะพยายามเริ่มแชร์ หรือว่าเบื้องหลังแต่ละคลิปว่าเรามีวิธีการคิดยังไง อย่างนี้นะครับ มามามาให้ดูกันโอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ช็อตแรก
กับช็อตแรกนะครับ ก็คือช็อตอ่าเรียกว่าอะไรดีอ่ะอ่าเนทจับผู้หญิง
กับผู้หญิง
บนมอเตอร์ไซค์นะครับอ่าครับเรามาดูกันอีกทีหนึ่งโอเค จากที่เห็นไปแล้วนี้เรามาลองดูเบื้องหลังบ้างว่า
อ่า
ถ่ายยังไง
ครับ
อ่าอ่าช็อตนี้เราถ่ายได้กันสามรอบ ฟุตแรกหรือว่าช็อตแรกเนี่ยเราถ่ายเนทนี่ครับถ่ายเนทเป็นเนทที่อยู่บนพื้นเขียวช็อตที่สองครับก็คือถ่ายวินมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีคนซ้อน แล้วก็ช็อตสุดท้ายเราถ่ายผู้หญิงที่อยู่บน green screen แต่นั่งอยู่บนซ้อนมอเตอร์ไซค์
อ่า
มาดูกันว่าทำไมเราถึงถ่ายทางช็อตนี้
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยแล้วก็เอาฟุตของเนทนะครับมาลบฉากเขียวออกก่อน เสร็จแล้วก็เอาฟุตเนี่ยไปวางทับบนฟุตของพี่วินมอเตอร์ไซค์เราก็จะได้เนทกับพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ในเฟรมเดียวกัน แล้วเราก็ทำแบบเดียวกันกับฟุตของผู้หญิงครับ โดยการลบฉากเขียวออก แต่ว่าอันนี้เราจะเพิ่มโดยการ tag ไว้กับรถของพี่วินมอเตอร์ไซค์ หลังจากนั้นเราก็จะได้ทั้งสามคนอยู่ในเฟรมเดียวกันแล้ว และสุดท้ายเราก็ใส่เอฟเฟกต์แสงตอนจับผู้หญิงลงเข้าโปเกบอล แล้วก็จะขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของโปเกมอนครับ เราปั้นโปเกมอนในโปรแกรมที่ชื่อว่ามายา แล้วเราก็ค่อยเอามา animate ต่อใน After Effects ช็อตต่อไปเนี่ยเทคนิคการทำเนี่ยคล้ายกันเหมือนกันเลย
อ่ะ
เรามาลองดูไปกันอย่างเร็วๆเลยว่า
อ่ะ
มันมีอะไรบ้าง
ไอ้เจี๊ยมึงทำอะไรเนี่ย
โอเค จบ สำหรับเบื้องหลังของครั้งแรกที่พวกเรามานั่งพูดแล้วกันสำหรับใครที่งงจริงๆก็อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ
งงอ่ะ
อย่าเพิ่งงงแล้วก็อย่าเพิ่งแบบตกใจว่าทำไมมันยากอะไรเงี้ยเราเราพยายามจะอธิบายให้มันดีกว่านี้แล้วก็ให้มันลงลึกกว่านี้แต่ว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวเราใช้คำพูดไปคนจะยิ่งงงเพราะว่ามันต้องยิ่งขยายความ ยังไงก็คร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็พยายามจะเอาเบื้องหลังการถ่ายทำหรือว่าเบื้องหลังวิธีคิดอะไรเงี้ยให้ ได้ดูกันอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามกันด้วยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Overact.